โนราไม่ใช่กรรมพันธุ์ที่จะได้สืบทอดทางสายเลือดกันได้
มันตัดไม่ขาดเหมือนอย่างโมเราที่เป็นโนราไม่มีวัน ที่จะตัดขาด
ชีวิตดับอย่าให้เสิร์ชหักคอยปกปัก
ชีวิตดับอย่าให้เซิร์ดหัก เป็นคำโปรโมทแทนความหมายทั้งหมดของภาพยนตร์เรื่องเซิร์ด ภาพยนตร์เรื่องแรกที่เอกชัยศรีวิชัย หรือบุญรอบศรีวิชัย นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ก้าวพิสูจน์ความสามารถอีกบทบาท ขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับภาพยนตร์อย่างเต็มตัว จากความตั้งใจต้องการจะเผยแพร่วัฒนธรรมมโนรา ศิลปะการแสดงชั้นสูงของภาคใต้ ที่มีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ไว้บนแผ่นฟิล์ม เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักรากเหง้าของวัฒนธรรมนี้
วันหนึ่งพี่ได้มีโอกาส ได้ไปเรียนรู้หนังสือของพ่อขุนอุปถัมภ์นรากร
ค่ะ
ท่านเป็นมโนรา ที่ได้รำหน้าพระพักตร์คือได้มีโอกาสรำถวายพระเจ้าอยู่หัวนี่ถึงสองครั้ง
คือโนราพุ่มเทวานี่เองค่ะ
โนราพุ่มเทวาขุนอุปถัมภ์นรากร
ค่ะ
ตอนนั้นพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จลงไปในภาคใต้ แล้วหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์
ค่ะ อืม
ท่านได้ผูกผ้าตัดจุกครอบเสิร์ชคือผ่านพิธีกรรมครอบเสิร์ชมา
อาค่ะ
ได้ ได้เบิกตัวมโนราพุ่มสมัยนั้นเขาเรียกมโนราพุ่มเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
เข้าเฝ้า
อืม
แล้วรำถวายพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ซึ่งในเวลานั้น ในหนังสือเขียนเอาไว้ว่า พระเจ้าอยู่หัว เมื่อทอดพระเนตรเห็นมโนราพุ่มเทวาแล้วก็รับสั่ง ด้วยน้ำเสียงเรียบว่าเมื่อท่านสวมเสิร์ชแล้วไม่ต้องยกมือไหว้ข้าพเจ้า
ค่ะ
มันมันเราอ่านนะเราเราจี๊ดเลยนะ ว่า เฮ้ย ของของเรามันมีคุณค่าอย่างนี้เลยเหรอ
ตอนนี้หลักอะไรนักหน้าวัฒนธรรมเถอะนะนี่แผ่นดินทางจังหวัดพัทลุงนี่จะโนนเป็นชื่อต้นคนเดียวอะ
ไอ้ซิ่ง อยากมัน แต่บริบทของของภาพยนตร์เรื่องนี้ รากมันจริงๆผมต้องการให้รู้ว่าเซิร์ชมีความสำคัญ
ค่ะ
ผมมีคำโปรยไว้ในภาพยนตร์ว่าชีวิตดับอย่าให้เซิร์ชหัก
ค่ะ
มันหมายความว่า ถ้าหาก วันหนึ่งวันใดคุณจะทำด้วยวิธีการใดก็ตามแต่ที่ยอดเซิร์ชหักนั่นถือว่าเป็นลางร้ายของครอบครัว
อืม
เซิร์ดหรือชฎาเป็นของที่กษัตริย์ถอดจากพระเศียรมาสวมให้เทพสิงหรหรือพ่อขุนศรัทธาผู้ให้กำเนิดการร่ายรำมโนราเมื่อครั้งอดีต จึงเป็นของสูง สัญลักษณ์ของการเคารพสักการะบูชาที่มโนราทุกคนไม่กล้าลบหลู่ดูหมิ่น เพราะเกรงความวิบัติจนถึงชีวิต ถูกนำมาตั้งเป็นชื่อหนังเพื่อแทนความหมายทั้งหมดของมโนรา
พี่กำลังมองว่าเซิร์ช เป็นสื่อสัญลักษณ์ ของการเคารพ สักการะ
ค่ะ
บูชาเชิดชู
ค่ะ
เป็นเครื่องหมายเดียวที่แทนพ่อครู
ค่ะ
แทนครูบาอาจารย์แทนบรรพบุรุษ
ค่ะ
ที่ตั้งไว้บนหิ้งกราบไหว้บูชา เออ ทำไมเราไม่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
เพราะเป็นเรื่องที่ ที่คิดว่า เมื่อคนได้รู้จักและคนได้รู้ความเป็นมาเป็นไป
ค่ะ
ก็ จะยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าวัฒนธรรมนั้นมันมีคุณค่ามากอะ
อืม
แต่บังเอิญว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแค่ยอดหญ้า
ค่ะ
มันเป็นเรื่องแค่ยอดหญ้ามันเป็นเรื่องที่ไกลโพ้นจากภาคกลางมันเป็นเรื่องที่ไกลไปจากวัฒนธรรมอื่นๆทั้งหมด แต่ มันเป็นจุดใหญ่ในหัวใจของคนปากใต้ทุกคน
อืม
หัวใจในการกำกับภาพยนตร์เรื่องเซิร์ดที่เอกชัยนำมาใช้ในการทำงานและถ่ายทอดเรื่องราวนั่นคือความจริงใจที่จะเล่าเรื่องราวของโนราให้ถูกต้องตามขนบประเพณีตัวละครต้องพูดภาษาใต้เพื่อให้เกิดความสมจริงและใช้สถานที่ถ่ายทำที่เป็นถิ่นกำเนิดของโนรานั่นคือ
ถึงเป็นโนราจะหนีตัวตนที่แท้จริงไปทำไม
จังหวัดพัทลุงและสงขลา
สิ่งมันไม่ทันสมัยอ่ะ
แต่ถ้าทุกคนคิดแบบเนี้ยโนราก็จะเหลือแต่ชื่อ
แต่ในความรู้สึกของพี่อ่ะ พี่มีความรู้สึกว่าภาษาถิ่นแต่ละถิ่นเนี่ยมันมีเสน่ห์ แล้วมันได้อารมณ์
อืม
ในการที่จะสื่อ
ค่ะ
และที่สำคัญไปกว่านั้น พี่ว่า วัฒนธรรมท้องถิ่นในสาขามโนราเรื่องของครูโรงหมอโรงครูมโนราเรื่องการรำมโนราเรื่องเกิดในขึ้นในพัทลุงกับสงขลาแล้วตัวละครมาพูดกลางเนี่ยมันตลกอ่ะหนูลองนึกดูซิว่าภาพยนตร์เรื่องเซิร์ช มีเสียงปี่เสียงโหม่งมโนราแล้วพระเอกก็ร้องกลอนมโนรา ภาษากลางตลกไหม
อืม
พี่ว่าพี่กลับไปบอกปู่ย่าตายายพี่ไม่ได้หรอก
เซิร์ชเป็นเรื่องราวของสองพ่อลูกระหว่างครูศรัทธาเจ้าของคณะโนราเทพศรัทธาโนราใหญ่แห่งเมืองพัทลุงที่รับบทโดยเอกชัยศรีวิชัยและสิงห์ที่รับบทโดยมโนราไพศาลที่หัดรำมโนราตั้งแต่อายุสิบปีที่ต้องเป็นผู้สืบทอดโนราโรงครูแต่ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นสิงห์จึงชอบดนตรียุคใหม่เพราะเห็นว่าโนราล้าสมัยจนสองพ่อลูกเกิดทะเลาะกัน โดยสิงห์พลาดทำยอดเซิร์ดที่เคารพบูชาของพ่อหักจึงถูกไล่ออกจากบ้านทำให้ต้องเร่ร่อนเล่นดนตรีเปิดหมวกหากินไปวันๆในขณะที่สุขภาพของครูศรัทธาก็ย่ำแย่ลง ระหว่างนั้นสิงห์ก็ได้พบรักกับโนราสายทิพย์ที่รับบทโดยแทมมี่ณพัทลุง
ใต้ทิพย์กำลังจะแต่งงานแล้วรู้ไว้กัน
ไม่เพียงนักแสดงนำแต่นักแสดงสมทบทุกคนก็ล้วนมากด้วยความสามารถและเป็นตัวจริงในแวดวงมโนราทั้งวินัยไกรบุตรคณะมโนราเทพศรัทธาโนราศรีทนบอลวงกลมพงวงพัทลุง
ต้นกำเนิดโนราใหญ่แห่งเมืองหลวง
เซิร์ชเป็นหนังรามาฟอร์มยักษ์ที่จะมาปลุกความเป็นไทย ผลงานกำกับโดยเอกชัยศรีวิชัย สร้างโดยแม่เรียงฟิล์ม และบริษัทภาคภูมิใจจำกัด ภาพยนตร์แห่งศักดิ์ศรี วัฒนธรรมท้องถิ่นของแผ่นดิน บนทัศนคติของศิลปะที่ต่างความคิด การเปลี่ยนจารีตวัฒนธรรมท้องถิ่น ของครูหมอตายายโนราที่รอการผลัดใบ ความสูญเสีย ความวิบัติจะเกิดขึ้นอย่างไร ติดตามชมกันได้ในทุกโรงภาพยนตร์ พร้อมเข้าฉายวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้
ถ้าหากวันนี้เรามีโอกาสจะทำภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เราจะทำหนังที่มันตลกแล้วขายเอาตังค์ก่อนไหม
ค่ะ
จากประสบการณ์ที่เรามีคือพี่เป็นคนเฮฮาสนุกสนานคำตอบคือไม่นะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สิ่งที่พี่จะทำในครั้งแรก
ค่ะ
พี่จะต้องทำสิ่งที่มันต้องถูกจารึกไว้ในแผ่นดินนี้
ค่ะ
ตราบชั่วชีวิต เป็นศูนย์การเรียนรู้การศึกษาในภาคบันเทิงให้กับเด็กรุ่นหลังต่อไป
คือพูด
เบญจมาศวิถี NewsConnect Channel รายงาน